ย
พี่ต๊อดดิพี่
สวัสดีน้องสวัสดีสวัสดี
ไปพี่เจอกัน
เวนเจงนิดนึงสวัสดีครับพี่มีแหลม เฮ้ยที่นั่นมีโมเดล ลืมทักหามัน
ฮัลโหลครับ
เหรอครับ
ฮัลโหลครับพี่ต๊อดผมหล่อไหมครับ
ว่า หน้ากระทืบอ่ะ
ผมหล่อ ผมหล่อไหมครับ
ผมหล่อพ่อมึงนะเดี๋ยวกูเคกฮัลโหลครับ ขาสาว
ตอดพี่ต๊อดพี่ผมโฟกเอง
ว่าไง
สวัสดีครับพี่ต๊อด
โอ้โห ไหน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 ดูดิมึงผอมยัง
ผอมแล้ว นี่เดี๋ยวผมทำคลิปครบรอบออกกำลังกายให้ดู ผมทำให้ดู
เอาเด
ผมทำแล้ว ผมทำแล้ว ผมให้เพื่อนเพื่อนบอกผมเปลี่ยน เนี่ย นะอันนี้ก่อนนะ
อ่ะ
ขอแม่พี่
แล้วไหนมึงถอดแว่นดิ ไหนยืนดิ
อืม
หนึ่งเพลงอ่ะอันหนึ่งเพลงให้พี่ดูหน่อย
ผมเนี่ยได้ไม่ได้ยินเพลงอ่ะ
มึงก็เปิดเพลงดิเปิดพร้อมกันเดี๋ยว
เอาเพลงอะไรอ่ะ
อาจจะเต้นได้เดี๋ยวกูปลดแบนทีเอสแค่นั้นแหละ
หมดแล้วไม่ใช่เหรอพี่
เอาเร็วๆเปิดเลยเปิดเลย
เพลงอะไรอ่ะพี่ต๊อด เพลงอะไร แป๊บนึงหาเพลงก่อน
อยู่บ้านข่อย
อยู่บ้านคอย อ่ะเดี๋ยวผมเปิดแล้ว
ใช่ เวอร์ชันนี้นะ200,000 2.3 2.3 แสนวิวอ่ะ
เออเวอร์ชันไหน 2.3อ๋อเห็นละ Snoop Dogg
ดีเจบุ๊กอะของดีเจบุ๊กอะ
อ่า
เอายังเปิดพร้อมกันนะ
อ้าวยังไม่เปิดหรออ่ะเปิดอ่ะเปิดแล้ว
หนึ่งเอาไหมหนึ่ง
เอามา
หนึ่งสองสาม เนี่ย
อยู่บ้านค่อยมีมากแตงโม
เฮ้ย นี่ ยิบ ฮึบ
มากส้มโอ มากยมมากมี
นี่
นอกจากนี้ก็มากกอกมากขาม
ฮึบ ยิบ นี่
เป็นทุกยามมากเฟืองมากพร้าว
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ว่านเจ้าเจ้าก็ละมุดลำไย
ยิบ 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 อัพ
หน่วยไส้ไส้ก็มากพางมากม่วง
ฮึบ ฮึบ ยิบ
อยู่เลียบควงก็แมนต้นมากเขือ
ฮึบ ฮะ ฮึบ
หยับไปเนื้อก็ต้นมากขี้หุด
ฮิ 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 ฮิ
จับตูดปุ๊ดก็มากเดือแขมคอง
ฮึบ ฮิ ฮึบ
มีมากจองมากจับมากกล้วยเฮ็ดอวยสวยก็เข้าโพดซาลีไล่อีลี่ก็เต็มส่วนเต็มให้
ฮะ ดมเคหน่อยดมเคหน่อยฮิ ฮิ ฮิ ฮึบ ฮึบ ท่าจกหีท่าจกห
หน่วยใหญ่ใหญ่ก็แมนมากแตงหลาย
ี ฮิ
แต่ว่าคนกินไล่นั้นแมนมากกล้วย
ฮิ ฮิ
มีทั้งหน่วยน้อยก็หน่วยใหญ่ไล่แนวหน่วยแฮวแฮวคองว่ามากกล้วยตีบ
ท่าเลียท่าเลียด้วยท่าเลีย ฮิ ฮิฮิหูลิ้นสายฟ้าซะด้วยยิบ
ทั้งจะอีบแต่มันก็แสบหลาย
ยิบ
ส่วนกล้วยไข่น้อยอยู่แต่หน้าหัก
ฮึบ ฮึบ
สาวแก่มักเพราะว่ามันหอมหวาน
ถ้าดมรักแร้ด้วยถ้าดมรักแร้ด้วยฮิ
หน่วยใหญ่แซ่บก็ห้องมากล้วยน้ำว่าสาว 15นั้นมักกินกับข้าวแต่ว่ามากกล้วยเงาหันที่ทั้งยาวทั้งใหญ่
ฮิ ฮิ ยิบ ฮึบ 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 ฮึบ
วิตามินมันก็เลยมีหลายเพราะมันใหญ่มันยาวเพราะมันยาวมันใหญ่แม่นตัว
ถ้าดมกินปากตัวเองด้วยฮิ ฮึบ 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 ถ้าปัดขี้ตาถ้าปัดขี้ตาถ้าปัดขี้ตาหน่อย ครับปัดเป๋ปัดเป๋ด้วย
นี่ก็คือสรรพคุณมากกล้วย
เฮ้ เฮ้ เฮ้
รวยลือทุกก็กินได้คือกัน
เฮ้ เฮ้
เพราะกล้วยนั้นละเป็นยอดอาหารค่อยจึงอยากบอกทานละผู้มักกินกล้วย
เฮ้ ฮิ ฮิ ฮึบ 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 ฮึบ
ค่อยจะช่วยละบอกวิธีกิน
ฮึบ ฮึบ
เมื่อกินกล้วยเฮาบ่ควรกินไว้
ฮึบ
กินยามได้ก็ต้องยำให้แลก
ถ้าตีกอล์ฟหน่อยถ้าตีกอล์ฟ ครับ
เคี้ยวให้แต่ก็มากกล้วยย่อยไว้
ฮิ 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 ฮิ
กินลงไปมันจึงบ่เจ็บท้อง
ฮิ ฮิ
เพราะทึกต้องกับหลักอนามัย
ลิงอุ้มแตงหน่อยลิงอุ้มแต
เฮาตั้งใจและเฮ็ดตามครูสั่ง
ง ฮิฮิ
บ่ฟ้าวฟังและยำแลกจึงคืน
ฮิฮิ ฮิ
ถ้าเฮาฟื้นละกืนไว้ฟ้าวโพด มันให้ทนละแค้นกล้วยก็มี
โอ้ยพี่ตอนพอแล้วเหนื่อย
ทั้งบอดีละมากกล้วย
เหนื่อย
โอเค
ย่อย
เหนื่อย
โอเคโอเคโอเคเจอกันในทีน้อง
ยาก ทั้งลำบาก
โอเคพี่
ลวกคู่พ่อมึงอะลวกคู่ พอลูกกูชอบว่ะ
เฮ้ยพี่ตั้มสวัสดีครับพี่
<coughs> วันนี้ครับน้อง
พี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย stream หรือเปล่า
อ๋อ FiveM ครับ
แอคหน่อยครับ
ไม่ต้องกรีดพี่ไม่กรีดนั่นนั้น เดี๋ยวมาดูก่อนนะประเทศเข้าได้ยังเนี่ยคนดู บอกมาตี เข้าไม่ได้วะไอ้เหี้ยเข้าได้ยังวะ เข้าได้แล้วปะ ลูกไอ้ตะให้เด็ก